สวัสดีครับ ผมมะเดี่ยวรักเมืองไทยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับ อี พี นี้ก็คือเป็น อี พี ต่อเนื่องนะครับ ที่ผมเอาปืนมาล้าง แล้วก็มาตรวจสอบสำหรับกระบอกต่อไปที่ผมจะเอามาล้างก็เป็นตัวนี้ครับ Kimber นะครับ Stainless Gold Match ทู นะครับ ที่เขาบอกว่า Kimber สนิมขึ้นค่อนข้างจะเร็ว แต่ผมตรวจดูแล้วไม่ไม่มีนะครับ ไม่มีสนิมเลย เช่นเคยครับ ผมก็จะใช้น้ำมันเบนซินที่ล้างจากกระบอกที่แล้วนะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราล้างแล้วเราจะพบร่องรอยของสนิมไหม แต่เท่าที่ตรวจดูโดยสายตายังไม่พบนะครับ มาครับ แช่ลงไปเลยนะครับ จับ Kimber อาบน้ำ ล้างเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ ผมล้าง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 ครับนี่คือล้างทำความสะอาดไปนะครับ แล้วเราก็ไปเอาผ้าทำความสะอาดอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าอาวุธปืนเนี่ย เวลาเราล้างนะครับ เราก็ต้องทำการเช็ดนะครับ มันถึงจะถึงจะโอเคนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับ ล้าง คือถ้าอยากจะให้ชัวร์แช่ไว้สักพักนึงก่อนนะครับ อ่าครับผมแล้วก็เช่นเคยครับ แขวนสไลด์ครับ แล้วเราก็ล้างภายใน นะครับ ปืนพวกนี้นะครับ เวลาล้างด้วยน้ำมันเบนซินกับสแตนเลสเนี่ยมันจะเป็นคราบให้เห็นเลย เราต้องเอาผ้าสะอาดคือเป็นผ้าชามัวเนี่ยนะครับ เช็ดอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อ่าครับผม อ่านี่นะครับ เวลาเช็ดเสร็จก็ ล้างเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ จะไม่มีน้ำมันอยู่บนผิวเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการ อ่าเช็ดกันหลังจากที่เราล้างกันนะครับ อ่าครับผม หลังจากที่เราทำความสะอาดอาวุธปืน Kimber เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็จะมาทำการเช็ดแล้วเก็บน้องลงกล่องนะครับ แล้วค่อยมาห่ออีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราตรวจสภาพนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะทำการ เช็ดคราบน้ำมันส่วนเกินนะครับ ซึ่งน้ำมันเบนซินเนี่ยมันจะต้องทิ้งร่องรอยเป็นคราบขาวๆอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เลยจะมาทำการเช็ดให้มันเก็บรายละเอียดอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ คราบน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็น Kimber Stainless Gold Match ทู นะครับ เสริมนิดนึงนะครับ เขาให้อะไรมาบ้างใช่ไหมครับ สแตนเลสตัวนี้ผมได้แมกกาซีนมาสองอันนะครับ นี่คือแมกกาซีนนะครับ แล้วก็ เป็นคู่มือการใช้งาน นะครับ มีอยู่แค่นี้ น้ำมันเจิ่งเลยนะครับ ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเลย นะครับ เพื่อนๆ มาประมาณนี้เลย เดี๋ยวดูก่อนข้างในมัน ไม่ได้ดูนานมันมีน้ำมันน้ำมันเข้าไปหรือเปล่า ผมดูก่อน เออเข้าไปอยู่ครับ เข้าไปอยู่ ก็เป็นบัตรสัมมนาคุณอะไรอย่างนี้ ก็อยู่ครับอยู่เหมือนเดิมคิมมง Kimber อาตาใบสัมมนาคุณยังอยู่ครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเอกสารใบป สี่ นะครับอ่ะ ทีนี้เราก็เช็ดทำความสะอาดแล้วเก็บเหมือนเดิม ดีกว่าครับ อ่ ไม่น่าเชื่อเนาะปืนกระบอกแบบนี้ราคาเป็นแสน ผมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เมืองนอกราคาไม่เท่าไหร่เอง โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราทำการเช็ด เราเช็ดเช็ดดีๆครับ เช็ดให้มันสะอาดเอี่ยมนะครับ นอกในตรงนั้นตรงนี้นะครับ อ่าครับผม หลังจากที่เราเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาจัดน้องนะครับ เก็บเข้ากล่องนะครับ อ่านี่นะครับ หน้าตาของน้องนะครับ สวยไหม สวยเนาะ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเก็บน้องลงกล่องนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดน้องเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะทำการตรวจเช็คอาวุธปืนก่อน อ่า แล้วก็ลั่นไปในทิศทางปลอดภัย โอเค ปืนปลอดภัย มันเป็นปืนที่ผมทำชำระ อ่า ความความสะอาดอยู่แล้ว มันไม่มีกระสุนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ถ้ายังไงชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมนะครับ เอาไว้พบกันในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับครั้งนี้ผมและเพื่อนๆที่ร่วมทำการถ่ายทำลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันอีกทีในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ